สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าผมเอ่ยชื่อ Santa Claus ทุกคนในโลกต้องรู้จักชื่อนี้ นะครับโดยเฉพาะบรรดาเด็กๆนะผมจึงตั้งชื่อว่าทำไม เด็กๆชอบ Santa Claus นะครับคำตอบที่ทุกคนคงจะตอบเหมือนกันก็เพราะว่าเด็กๆชอบคนใจดี นะครับ Santa Claus เป็นคนใจดี มีของขวัญมาให้กับเด็กๆแต่อย่าลืมจะต้องเป็นเด็กดีเท่านั้นนะครับนะเชื่อกันว่า Santa Claus เนี่ยมี list รายชื่อของเด็กๆที่เป็นเด็กดีแล้วก็จะนำของขวัญมาให้กับเขานะครับในตอนค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมหรือ Christmas Eve นั่นเอง นะเด็กๆก็จะรอคอย นะครับ ผมจะเล่าเรื่องของ Santa Claus นะซึ่งเป็นตำนาน นะทางยุโรปตะวันตก นะครับ นะเชื่อกันว่า Santa Claus เป็นคนที่มีรูปร่าง ท้วม ใหญ่ ใส่ชุดสีแดง นะครับมีหมวกมีเสื้อมีกางเกง นะแล้วก็ มีผ้าพันคอสีขาว นะมีเข็มขัดและรองเท้า เป็นสีดำ ในเวลาเดียวกันก็มีถุง นะแบกถุงใหญ่ๆนะที่เต็มไปด้วยของขวัญ นะสำหรับมาแจกบรรดาเด็กๆนะครับในค่ำคืนนั้นนะ Santa Claus ก็จะนั่งอยู่บนรถลากที่มีกวางเรนเดียร์อยู่เก้าตัว นะครับนะเป็นแบบเหาะมาเลยนะครับเพราะว่าเป็นตำนาน นะครับเชื่อกันว่า Santa Claus นี้ จะแอบเข้ามา ในบ้าน นะที่มีเด็กๆทางปล่องไฟ แล้วก็เอาของขวัญมาใส่เข้าไปในถุงรองเท้าที่แต่ละบ้านเตรียมไว้ นะครับ แต่ว่า Santa Claus ในสมัยใหม่ นะครับก็ทุกคน คิดถึงนักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นพระสังฆราช ของเมืองมีราในประเทศตุรกีในศตวรรษที่สี่นั้น นะครับ ในเวลานั้นเล่ากันว่า ครอบครัวหนึ่ง พ่อบ้าน มีลูกสาวอยู่สามคน แต่เป็นครอบครัวที่ยากจน ในสมัยโน้น ผู้หญิงจะแต่งงาน นะก็จะต้องมีสินสอด นะครับแต่ว่าครอบครัวนี้ยากจน อย่างที่พูดนั้นนะครับไม่มี ค่าสินสอดทองมั่น และเมื่อเป็นแบบนี้ก็จะต้อง ถูกบังคับให้ขายตัวเพื่อนะจะมีเงิน นะครับขายตัวไปเป็นโสเภณีนั่นเอง นักบุญนิโคลัส นะทราบเรื่อง นะท่านก็แอบมาตอนกลางคืน ที่บ้านหลังนั้น แล้วก็มีถุงทอง นะครับหย่อนเข้าไปในบ้านนั้น เพราะฉะนั้นลูกสาวคนที่หนึ่ง ก็รอด ไม่ต้องไปเป็นโสเภณีเพราะมีเงินนะครับเป็นสินสอดละ คนที่สองก็เช่นเดียวกัน คนที่เป็นบิดาก็เลยแปลกใจว่า ใครน้อใครน้อนะแอบเอาถุงทองมาหย่อนให้นะในบ้านของเรา พอคนที่สาม จะแต่งงานนะ คนที่เป็นพ่อก็ แอบดู ตลอดทั้งคืนจนกระทั่งทราบว่าเป็นนักบุญพระสังฆราชนิโคลัสนั่นเอง พระสังฆราชนิโคลัส นะก็บอกพ่อบ้านคนนั้นว่าอย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครว่าเป็นฉันที่ทำแบบนี้ นะครับแต่ว่าความลับ ไม่สามารถเก็บได้ นะครับคนก็แพร่งพรายกันไปทั่วนะครับแล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในเวลาต่อมาว่าถ้าใครได้อะไรที่นะมีความลึกลับไม่ทราบว่าใครเป็นคนให้เขาก็จะไปขอบคุณนักบุญนิโคลัสองค์นี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นผมเองนำเรื่องราวของ Santa Claus นะที่เป็น Santa Claus ในตำนานตะวันตก และก็ Santa Claus สมัยใหม่ซึ่งหมายถึงนักบุญนิโคลัสมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายนะได้รับทราบเพื่อให้เกิดนะความคิดความเข้าใจนะครับมากยิ่งขึ้นในการฉลองคริสต์มาส ว่าของขวัญต่างๆคือความรักจากพระเป็นเจ้านะผ่านทางบุคคลที่เขานำมาให้กับคนต่างๆเหล่านั้นขอพระเจ้าอวยพรผู้ให้และผู้รับครับ